สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมา แนะนำนะคะวิธีการ สร้างบอทนะคะ ในเว็บ Kucoin นะคะ อันดับแรกนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการโหลดแอปเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ เข้าล็อกอินเข้ามาในหน้าระบบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกไปที่คำสั่ง Trading Bot นะคะ สำหรับ Kucoin นะคะให้มีบอทให้เราใช้งานฟรีอยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ Spot Grid นะคะ Smart Rebalance Future Grid แล้วก็ ดี ซี เอ นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Puk Pik จะมาแนะนำการทำ Smart Rebalance นะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ย เราจะต้องใช้เหรียญ ยู เอส ดี ที นะคะในการที่จะใช้สร้างบอทนะคะ ก็คือยกตัวอย่างอย่างตอนนี้นะคะ Puk Pik อยากจะสร้าง Smart Rebalance นะคะ ในนี้เนี่ยมันก็มีวิดีโอนะคะ ให้เราเนี่ย ไปเรียนรู้วิธีการสร้าง บอทนะคะ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยก็มีรายละเอียดนะคะในเรื่องของ ranking อันดับนะคะที่เขาใช้ตัวบอท Smart Rebalance นะคะ แล้วก็ได้กำไรหรือว่าผลตอบแทน เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเริ่มต้นเลยนะคะ กดที่ Start นะคะ ในหน้า Start ตรงนี้นะคะ ก็จะมี การ เขาเรียกว่ามีตัวอย่างเนาะสำหรับ การ rebalance นะคะ อย่างเช่น Polkadot Ecosystem ตรงนี้นะคะ เขาก็มีคนใช้ strategy ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาเทรดเหรียญ ดี โอ ที แอล ไอ เอ็น เค นะคะ เค เอช เอ็ม โอ เอ็น ที อาร์ อี เอ็น แล้วก็ เอ เอ็น เค อาร์ นะคะ ถ้าเราอยากจะใช้โมเดลตามนี้เลยนะคะ เราก็สามารถเข้าไปตรง Create Now ได้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะมีอัตราส่วนให้เรานะคะ รวมถึง minimum ในการลงทุนนะคะ แต่สำหรับวันนี้ Puk Pik นะคะ จะมา Create ในส่วนของ strategy ของ Puk Pik เองนะคะ Puk Pik ก็เลือก custom ตรงนี้นะคะ customize ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูนะในในด้านบนนะคะ ก็จะมีคำว่า เอ ไอ proportion นะคะ เราก็กดติ๊กบวก ติ๊กบวกตรงนี้นะคะ แล้วนะคะเราสามารถเลือกนะคะว่าเฮ้ยเราอยากจะให้ บอทเนี่ย rebalance ตัวไหนบ้างนะคะ อย่าง Puk Pik เนี่ยจะเลือกเอาเอาสัก สามตัวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว บี ที ซี Ethereum บี เอ็น บี นะคะ แล้วก็ตัวเหรียญอ่าอะไรดี อ่า เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี นี้ก็ได้เนาะ กด confirm นะคะ อ่า มันก็จะบอกว่า minimum นะคะที่ อ่า จะต้องทำการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดูตัวเลือกตรงคำว่า edit ด้านบนนะคะ เอ ไอ proportion ตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถทำการปรับค่า เพิ่มค่าเองได้นะคะ ให้ยังไงก็ได้อัตราส่วนเนี่ย สี่เหรียญเนี่ยให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือนะคะถ้าเรากด equal ตรงนี้นะคะ ก็คืออัตราส่วนเท่ากันหมดก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเราจะใช้อัตราแนวโน้มของตลาดก็ได้นะคะ มันจะทำการเพิ่มอัตราส่วนให้เราอัตโนมัตินะคะ ก็คืออย่างตอนนี้ที่ Puk Pik เลือกมานะคะ มันจะทำซื้อขายในอัตราส่วนตลาดให้ก็คือ Bitcoin อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Ethereum ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติว่า Puk Pik อยากจะเพิ่มเหรียญ Doge เข้ามาอีกตัวหนึ่ง ก็สามารถเลือกได้นะคะ กด confirm นะคะอ่ามันก็จะจัดอันดับมาให้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้ บี ที ซี อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ Ethereum ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Doge อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราสามารถทำการบวกลบเพิ่ม เติมเองได้นะคะ หรือ ให้ระบบจัดการให้ก็จะเป็นตามอัตราส่วนตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรานะคะก็มาใส่จำนวนเงินนะคะ ตอนนี้ Puk Pik มีเงินอยู่ใน balance อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะคะ Puk Pik อยากจะ test นะคะ อยู่ที่ สองร้อย เหรียญ ยกตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้ว อ้าว Puk Pik ไปกดออกซะแล้ว ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการทวนนะคะ ก็เลือก บี ที ซี Ethereum บี เอ็น บี นะคะ ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Dogecoin นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเลือกตาม Puk Pik ก็ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของ Puk Pik เองจะลงทุนตามนี้นะคะ Puk Pik ใส่เงิน อยู่ที่ สองร้อย เหรียญ หลังจากนั้นนะคะ กดตรงที่คำว่า Advanced Setting นะคะ เลื่อนลงมา อ่ะ เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีให้เราเลือกนะคะว่าจะทำการ rebalance ด้วย coin นะคะ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะทำการ rebalance โดยใช้วันเวลานะคะ ในการ re นะคะ Puk Pik จะเลือกเนาะ อย่างเช่นแบบใช้ rebalance ทุกๆ สาม วันนะคะ Puk Pik ก็ทำการกด create นะคะ อ่า มันก็จะบอกตามนี้เลยนะคะว่า อ่า ตอนนี้นะคะ order confirm นะคะ transfer to trading account สองร้อย สองร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็อัตราส่วนมีตามนี้นะคะ confirm หรือเปล่านะคะ เราก็กด confirm หลังจากนั้นนะคะบอทก็จะทำการ create ให้เรานะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันนะคะว่าอีก สาม วันข้างหน้า หรือว่าในอนาคตบอทที่ Puk Pik เนี่ยทำการสร้างนะคะ มันจะให้ profit หรือว่าผลตอบแทนที่เท่าไหร่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ